ขณะนี้เป็นเวลา 9:20 เรากำลังจะเดินทางไปร้านส้มตำเล็กๆแต่ความอร่อยยิ่งใหญ่
หมดตั้งแต่ยังไม่เที่ยงวันนะคะ
เมื่อวาน 10 โมงหมด วันนี้ก็จะลองเป็น
ใช่
9 โมง
ดีขึ้นมาชั่วโมงหนึ่ง
ลูกค้าเท่าที่คุยมาหญิงแจ้งว่าลูกค้าเป็น
พ่อค้าขายส้มตำ
พ่อค้า เครดิต ไม่มี
00อย่า
ยังไม่เคยมีเครดิตยังไม่เคยผ่อนเอกสารที่ใช้ออกก็มีบิลซื้อของ
ใช่บิลซื้อของสัญญาเช่าที่ก็ไม่มีนะ
แล้วก็สมุดจดรายรับรายจ่ายของเราใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ statement ก็ไม่ค่อยได้เดินด้วยเป็นเรื่องปกติของพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้ว
ใช่
น้องหญิงบอกว่าก็ช่วยดันกันจนผ่านจนได้รถไปใช้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าแจ้งความประสงค์ว่าเอ้ยคันนี้เนี่ยจะตั้งใจเอาไปช่วยทำมาหากินนี่แหละ
ทำมาหากินใช่
ก็เดี๋ยวเราไปถึงที่ร้านลูกค้าเรียกว่าไปรีวิวร้านให้ลูกค้าดีกว่า
เออ
ไปรีวิวนะครับ
ไปชิมความอร่อยเออไหนว่าแบบ
ไปชิม
ก่อนเที่ยงหมดก่อนเที่ยงตลอดอะไรเงี้ยเออ
ใช่
ว่าจะเด็ดแค่ไหน
ถึงแล้วนะครับกรุงเทพกรีฑาซอย 8
ลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซูโม่ซูโม่
หรือไก่ย่างกับส้มตำนั่งก่อน
เห็นไหม ของจริง
ของจริงเพื่อ
ได้
เอาส้มตำกับไก่เนี่ย
ไก่ย่างข้าวเหนียวหรือข้าวสวยแล้วแต่
เออ
ข้าวเหนียวค่ะ
ชอบ
เอาซุปหน่อไม้ ขายดีเนาะ ขายดีมากเลย อันนี้คือ
ลุงบอกว่า
9:43
ใช่ ลุงบอกว่าหมดแล้ว
เห็นปะ หมดแล้วแต่เตรียมไว้ให้เราอยู่เออ
ใช่
เราดูความอร่อยได้ปะวะได้แหละ
โอเคอ่ะมาแล้วน้องไบร์ทเอาเชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับลุงบินนะคะ
ครับผม
เรียกลุง <laughs> เรียกพี่ดิ
ไม่ลุง
เอาที่ถนัดเอาที่ถนัด
วันนี้อยู่กับลุงบินนะคะลุงบินออกรถอะไรกับเรานะ
มิไททัน
นะคะมิตซูไททันนะคะ
ครับ
ตอนที่ออกก็คือลุงบินไม่มีเครดิตถูกไหม
ไม่มีเครดิต
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็น ร้านอาหารร้านส้มตำ โอเคอร่อยนะครับอร่อย
อร่อย
ชมก่อนอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงไม่แปลกใจทำไมหมดเร็ว
เปิด นะคะเปิดร้านส้มตำอยู่ที่ไหนนะคะลุง
อยู่กีฬาซอย8ฮะ
นะคะ
อ่าฮะ
กรุงเทพกรีฑาซอย8นะคะ
โอเคแล้วก็รู้จักซูโม่ได้ยังไงครับลุงบินครับ
ก็ผมเคยเข้าไปครั้งหนึ่งไง
เพื่อนเพื่อนแนะนำเนาะ
เพื่อนแนะนำ
มีเพื่อนแนะนำไป เห็นลุงบอกว่าเอาไปใช้ในกิจการเนาะ เป็นไงคะ ก่อนหน้าที่เราไม่ได้ออกรถใช้อะไร
ใช้ สามล้อเซเล้งครับ
ซาเล้ง
เซเล้ง
อ่ะฮะ
ก็คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า เห็นของลุงบินบอกว่ามีขายข้าวแกงด้วย มีแกงด้วยส้มตำด้วย
มีแกงด้วยมีแกงด้วย แกง
ก็คือเวลาที่จะขนของจากบ้านมาเนี่ย ก็จะใช้ซาเล้ง
ใช่ใช่
อ่ะฮะ
ใช้เซเล้ง
ก็จะมีความลำบากประมาณนึง
ใช่
นะฮะพอได้รถใช้แล้ว การทำงานเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะเวลาไปจ่ายตลาดอะไรแบบนี้ก็สะดวกขึ้นเนาะ
ดีขึ้น ใช่ ใช่ สะดวกขึ้นครับ
แล้วตอนจัดไฟแนนซ์ใช้เวลานานไหมอันนี้จัดของอะไรหญิง
เกียรตินาคินปะ
เกียรตินาคิน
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 อ่าฮะจัดเกียรตินาคินกี่วันหญิง
น่าจะ2ไม่เกิน3 วัน ไม่เกิน3 วัน
2 วันนะครับ
ใช่เพราะต้องตรวจหน้างานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะประมาณ 3 วัน
ไม่เกิน3 วันทำการ
ใช่
โอเคแล้วตอนที่เขาลงมาตรวจพื้นที่ลุงบินอยู่ไหมครับ
อยู่
เขามากี่โมงฮะ
ไฟแนนซ์นะมานะ
ใช่เขามา
เขามา9 โมง 10 โมงแล้วเนี่ย
9 โมง 10 โมง
เออ
ของหมดแล้ว
เออ
อ๋อ
เขาจะมาถ่ายรูปแล้วคนนั้นมาถ่ายรูปเลยคนนั้นของเดียวอยู่ก็ถ่ายรูปเลย
อืม
ไฟแนนซ์คนนั้นน่ะ
อ่าฮะ
เขาอยู่ซอย7ก็บอกอยู่ซอย7เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็บอก ซอยคุณอยู่ตรงไหน อยู่ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลเอ้าผมเห็นคุณเลยนี่ฝั่งนี้กันเลยฝั่งนี้
โอเค
เขาบอกฝั่งนี้ก็มาดีไงก็เดินไปนะ
ก็เรียกมา
จะเรียกมาไง
อ่าฮะกินส้มตำถ่ายรูปกัน <laughs> แนะนำหน่อยครับพ่อค้าแม่ค้าถ้าออกรถเนี่ย ใช้อะไรบ้างครับของลุงบินเอกสาร
เอกสารใช้อะไรบ้าง
เอกสารก็ statement เนี่ย
statement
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 แล้วก็ บินซื้อของ
บิน บินซื้อของครับบินซื้อของ
สัญญาเช่าที่เราก็ไม่ได้มีเนาะ
ใช่ไม่มีครับ
เออไม่มี
เพราะว่าตรงนี้เราก็เป็นเพิงอยู่ข้างทาง
เป็นเพิงครับเป็นเพิง
ใช่
ใช่เจ้าของที่เขาก็ใจดีไม่ได้ก็บ
ใจดีครับใจดีทุกที่เลยใจดียาวเลยเนี่ยครับใจดี
ใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยไม่ได้มีตรงนั้น แต่ว่าน้องหญิงก็ช่วยดูแลเรื่องเอกสารให้ช่วยคุยกับไฟแนนซ์ให้
ใช่ใช่ ใช่
ฝากลุงบินแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับผมว่าถ้าจะออกรถจากที่เนี่ยนะครับดียังไงน้องหญิงช่วยยังไงบ้างครับผม
ก็ดีครับผมว่าดีนะเป็นเองครับเป็นกันเอง
ก็คือน้องหญิงก็ช่วยดูแลให้
เป็น ใช่
ว่าไฟแนนซ์ยังไงออกรถยังไง เอกสารยังไงเนาะ
ใช่
ก็นะครับย้ำอีกทีร้านลุงบินอยู่ กรุงเทพกรีฑาซอย 8นะครับ
8
เปิดร้านตั้งแต่7โมงเช้า
7 โมงเช้า
ร้านแรก
7 โมงเช้าถึงเที่ยงบ่ายโมง
ถึง นะครับ
บ่ายโมงพอดี
แต่ส่วนมากเนี่ย10โมงเจ้ามาก็
มาเร็วก็ได้กิน
ครกสุดท้ายแล้ว
มาเร็วก็ได้กินเพื่อง่าย
เออ
ครับ
เก้ามา9โมง10โมงก็ครกสุดท้ายแล้ว
ครับโควิดไทย
นะครับเข้ามากรุงเทพกรีฑาซอย
ครับ
8 อยู่ฝั่งตรงข้ามสนามฟุตบอลเจอลุงบินเลย
ครับใช่
โอเค ได้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ Sumo Car หารถสวยโม่ช่วยได้ก้าวกับน้องหญิงแล้วก็ทีมงานไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ